สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยคาเก็งหวยอยู่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาลงลาวพัฒนารวมเซียนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันวิเคราะห์แนวทางตัวเลขสรุปลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ท่านผู้ชม คลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านแรก พ่อกม. 10 เด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ พ่อกม. 10 แอดกาแฟดำ แม่นาง แม่ FC ไม่ออกนาม รวมทุกเซียนทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ่อกม. 10 งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เลขเด่นเข้าที่เด่น 2 เจาะบ่แตก หลักหน่วยบนล่างเข้า หลักหน่วยเข้าที่เด่น 7 เด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ มาเก็บเกี่ยวข้อมูลเด้อท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงของแอดมินหนูน้อยไปแล้วเนาะค่ะเนาะ สูตรที่ว่าเดินดี 9 งวดติดเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ดังมากเลยนะคะ บ่รู้ว่าสิเดินต่อบ่นะคะเนาะ ดังมากเลยนะคะ ท่านใดที่บ่ทันไปซื้อไว้หยิบจับไว้ก็ไปหยิบจับไว้เด้อค่ะเด้อ รูด 5 เทื่อมันมาท่านผู้ชม เทื่อมันมา อิหยังก็เกิดขึ้นได้ รูด 5 ไว้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสิมาสรุปฟันเม็ดเดียวให้เด้อค่ะเด้อ พ่อกม. 10 เลขเด่น เลขเด่นงวดนี้นะคะ ได้เด่น 9 6 7 จับคู่ 67 68 69 60 56 57 เลขติด 6 ติด 5 ดังเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ 58 59 50 พ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาแล้วเลือกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ หลายสูตรท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลขมีหลายสูตร หนูน้อยก็มีหลายสูตร มีหลายเซียน มีหลายสำนัก มักท่านใดค่อยเลือกเอาท่านนั้นเด้อท่านผู้ชม ย้ำนะคะ วางให้เป็นเพียงแนวทาง มักท่านใดเลือกเบิ่งท่านนั้นเด้อค่ะเด้อ แอดมินทำตามหน้าที่เด้อค่ะเด้อ วางให้พอเป็นตัวเลือก เลือกซื้อเอา เลือกเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม ต่อมาหลักหน่วยบนล่าง หว่างหนึ่งหั้นหลักหน่วยของพ่อกลับเข้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างของพ่อกลับเข้ามาแล้ว เลขออก 0722 นะคะเนาะ หลักหน่วยบนล่างกอดคอกันมา งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้หลักหน่วยบนล่างนะคะ ได้เด่น 1 0 7 8 9 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาพ่อกม.10 นะคะ ต่อมา ต่อมาปู่พิษณุโลกท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกงวดนี้บ่มีแนวทางเด้อค่ะเด้อ ปู่พิษณุโลกยังไม่ส่งมา เลขเด่นปู่เขานะคะเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เด่น 0 ตัวเดียว ถ้าเฮาเอาไปรูดบ่พลาดเนาะท่านผู้ชม 0 ตัวเดียว แอดมินหนูน้อยก็อยากได้แบบนี้ล่ะท่านผู้ชม เด่นแม่นๆ เอาท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นตัวเดียวแอดมินหนูน้อยได้วางลงไปในคลิปสั้นแล้วเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็มีคือกันท่านผู้ชม สูตรเลขเด่นตัวเดียว สิแม่นบ่แม่นก็เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทางเลขไปนำกันท่านผู้ชม ค่อยๆ เบิ่ง ค่อยๆ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชม แม่ FC ไม่ออกนาม งวดที่ผ่านมา ส่วนใหญ่หลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นรวมกับของแอดมินหนูน้อยนำ รวมหกสูตรนั่น ส่วนใหญ่เลขในช่องหลุดเด้อท่านผู้ชม แม่ FC ไม่ออกนาม เลขเด่น งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ งวดนี้สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชม ได้เด่นตัวเดิม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นแม่ FC ได้เด่น 6 5 4 ท่านผู้ชม ซึ่งมันไปชนกับเลขดังมากเลย เลขสูตรที่ดังในโซเชียลตอนนี้ปิดลับเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเด่น 5 กับ 6 รูด 5 ท่านผู้ชม 55 56 57 สูตรนี้หนูน้อยได้มาสามงวดแล้วท่านผู้ชม ได้เต็มๆ ก็คือ 95 ได้มาสามงวด สามงวด สี่งวดแล้วท่านผู้ชม เอามาวางสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะเนาะ วางไปแล้ว งวดนี้สิมาบ่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สำหรับของแม่ FC นี่สิเอาเลขเด่นประกบกันเองในตัวเลยเด้อค่ะเด้อ เฉพาะวันศุกร์ เบิ้ลไว้นำเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้วันศุกร์ จับคู่ประกบคู่ก็จะมี 65 64 และ 54 ท่านผู้ชม บ่แม่นมันสิมาอีหลีบ่ 65 65 54 นี่แหมท่านผู้ชม 65 55 66 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เก็บเกี่ยวข้อมูลท่านผู้ชม เลขคือชนกันคักแท้ เขาสิให้รวยพร้อมกันอยู่บ่หึท่านผู้ชม ต่อมาปู่สังขะ งวดที่ผ่านมาปู่สังขะหลุดคือกันท่านผู้ชม งวดนี้ ปู่สังขะนะคะ เลขวิน 4 5 6 5 4 3 เด่น 4 5 6 ท่านผู้ชม ชนกันกับของแม่ FC เอาท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วเลขมันกะเด่น 5 กับ 6 กับ 4 ระวังเบิ้ลแน่เด้อท่านผู้ชม 44 55 66 หยิบจับไว้แน่เด้อค่ะเด้อ เลขปู่สังขะกับแม่ FC ชนกันเด้ท่านผู้ชม 6 กับ 5 สิไปไสท่านผู้ชม งวดนี้ ถ้ามา 5 นี่เฮยกกลุ่มเลยท่านผู้ชม ถ้ามา 5 นี่เฮยกกลุ่ม แอดมินหนูน้อยรูด 5 ไปแล้ว 6 บ่ได้รูดเด้อค่ะเด้อ ถ้าเลขมา 5 นี่ เฮยกกลุ่มเด้อท่านผู้ชม สิเป็น 5 หรือสิเป็น 6 หรือสิเป็น 4 หลุดมา 4 บ่ หรือจั่งใดท่านผู้ชม เลขชนกันหมดเลยท่านผู้ชม จับคู่เจาะชนกันหมดเลยท่านผู้ชม ปู่สังขะเด่น 4 5 6 งวดที่ผ่านมาของปู่หลุดเด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 43 44 55 53 54 55 63 64 65 ท่านผู้ชม ซึ่งเลขมันชนกัน ชนกันกับสูตรเลขดังเลยท่านผู้ชม ปู่เน้นเจาะ 45 กับ 64 เด้อค่ะเด้อ มีกันด้วยนะคะ 24 42 กับ 66 ปู่กันไว้ สามตัวมี 445 44 66 45 6 65 ปู่ให้รูด 4 เด้อท่านผู้ชม ปู่ให้รูด 4 หนูน้อยบ่ได้รูดแล้ว 4 ท่านผู้ชม หนูน้อยรูด 5 ไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา เลขมันชนกันเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นาง ของแม่นางท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เข้าเลขวิ่ง 2 เด้อค่ะเด้อ เลขวิน วินกันบ่ได้ท่านผู้ชม ของแม่นางท่านผู้ชม หนูน้อยสังเกตของแม่นางมาสองสามงวดละดิท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขวิน 587 620 เลขติด 3 4 9 เลขวิ่ง 2 กับ 0 นะคะ เด่น 2 กับ 0 ประกบคู่บนล่าง 52 53 54 55 58 59 สามตัว 653 สี่ตัว 2585 ถ้าบ่หามกับเบิ้ลเท่านั้นละท่านผู้ชม เลขมื้อนี้ เลขมันสิหนีไปไสท่านผู้ชม ตายแล้วเจ้ามืออยู่ยากแล้วท่านผู้ชม บัดที่นี่ท่านผู้ชม หนูน้อยเห็นเลขแม่นางไหมท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งงวดนี้มันสิเป็นคือจั่งว่าบ่ เลขแม่นางหม่องวินนี่ท่านผู้ชม หม่องวินนี่หนูน้อยสังเกตมาสักสองสามงวดแล้วล่ะท่านผู้ชม หม่องโตนี่ท่านผู้ชม โตทางหน้านี่ สองโตนี่ท่านผู้ชม มันสิมาอยู่สองโตนี่ล่ะ มีบางงวดจับคู่กันได้ วินกันได้ บางงวดจับคู่บ่ได้ แต่ว่ามันสองตัวหน้านี่มันมา งวดนี้ของแม่มาก็คือ 5 กับ 8 เด้ท่านผู้ชม 5 กับ 8 เอาท่านผู้ชม 5 กับ 8 นี่ตัวใดสิมา หรือว่าสิกอดคอกันมา ถ้า 5 มาเอาไปจับใส่กับ 5 หยัง รูด 5 ก็ต้องมีเฮแน่นอนท่านผู้ชม บ่ 5 กับ 8 นี่ละหนูน้อยว่า ล่าสุดบางหันเข้าที่ 7 เด้ท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็เข้าเด้อท่านผู้ชม เข้าอยู่สองตัวนี่ล่ะ เอาไปรูดไปแล่นได้เลยท่านผู้ชม เป็นช่วงเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นตลอดเด้ จะเป็นช่วง สังเกตเบิ่งท่านผู้ชม งวดนี้ของแม่กะเด่นมา 5 เด้ท่านผู้ชม เด่น 5 กับ 8 นี่ ถึงจะบ่กอดคอกัน แต่ว่ามันเด่นเด้ท่านผู้ชม ขอให้กอดคอกันมา พ่อแม่พี่น้องจะเบิ่งชุดสรุปแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ สรุปแล้วท่านผู้ชม ส่งเข้าในกลุ่มแล้ว ซึ่งมันชนกับเลขแม่นางเลยท่านผู้ชม ต่อมา ของแอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำ งวดที่ผ่านมาหลุดคือกันเด้อค่ะเด้อ ส่วนใหญ่หลุดเด้อท่านผู้ชม แนวทางตัวเลข เอางวดนี้ ถ้าเข้าก็สิเข้านำกันละท่านผู้ชม หนูน้อยว่านะ งวดนี้แอดกาแฟดำท่านผู้ชม โอ้ แอดกาแฟดำ เลขเด่นมี 1 ท่านผู้ชม เลขเด่น 1 รอง 6 กับ 3 งวดนี้แอดกาแฟดำรองมา 6 กับ 3 สองตัว จับคู่มี 63 65 67 23 34 35 สามตัวมี 612 623 565 210 ยังติดเลขดังอยู่ดิท่านผู้ชมนี่ ติด 6 เนี่ย 63 65 67 35 ติดเลขดังอยู่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ของพ่อกม. 10 พ่อกม. 10 ติด 5 ติด 6 หมดเลยท่านผู้ชม หนูน้อยมักเลขหลักหน่วยของพ่อกม. 10 0 กับ 8 เด้ท่านผู้ชม 0 กับ 8 คลิปหน้าเจอกันกับชุดสรุปลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม งวดนี้เฮาสิปังหรือสิร่วง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ